สวัสดีครับ อยู่กับอุ้งช่อง Fit Firm Fun นะครับผมในวันนี้นะครับผมจะมาแชร์ข้อมูลดีๆให้กับคุณผู้ชมได้ทราบเกี่ยวกับหัวข้อ Heart rate zone นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยจะพูดเกี่ยวกับ Heart rate zone นะครับว่าแต่ละโซนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีประโยชน์หรือมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจและรับทราบกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับว่า Heart rate แต่ละโซนนะครับที่ผมจะมาอธิบายในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ Heart rate แต่ละโซนก็จะแบ่งเป็น ห้า โซนนั่นเองนะครับผมซึ่งโซนที่หนึ่งก่อนเลยนะครับโซนที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการออกกำลังกายที่มี heart rate นะครับหรือการเต้นของหัวใจอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปด ครั้งต่อนาทีประมาณนี้นะครับผมซึ่งการออกกำลังกายก็จะเป็นการเดินนะครับเดินในสวนสาธารณะเดินเรื่อยๆนะครับที่ไม่เหนื่อยไม่หอบเลยนะครับเพื่อการเสริมสร้างสุขภาพนั่นเองนะครับผมซึ่งโซนหนึ่งนะครับก็จะเป็นเหมือนการใช้ชีวิตทั่วไปเลยนะครับผมส่วนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะจะอยู่ที่โซนหนึ่งนะนะครับคนทั่วไปนะครับก็จะเป็นการออกกำลังกายในการเดินแบบนี้นะครับหรือแกว่งแขนอยู่กับที่อะไรแบบนี้ที่ไม่มีการ movement ร่างกายเยอะซึ่งการใช้เปอร์เซ็นต์ของร่างกายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็จะไม่เหนื่อยซึ่งโซนนี้ก็จะสามารถออกกำลังกายได้ทั่วไปคนสูงอายุอะไรก็จะสามารถทำได้นั่นเองนะครับ โอเคครับมาต่อโซนที่สองกันนะครับผมซึ่งโซนนี้นะครับผมจะมีการเต้นของหัวใจอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปด ถึงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครั้งต่อนาทีนั่นเองนะครับการออกกำลังกายจะเป็นการออกในลักษณะเดินเร็วกว่าเล็กน้อยนะครับผมเดินเร็วเดินบนลู่เดินชันนะครับผมใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับแบบไม่เหนื่อยไม่หอบนะครับซึ่งจะมีการใช้ปริมาณสัดส่วนของไขมันส่วนเกินปริมาณที่สูงมากๆนะครับผมเหมาะอย่างยิ่งนะผมบอกเลยว่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพและลดน้ำหนักนะครับผมเพราะว่ามันจะใช้ไขมันส่วนเกินได้ดีมากๆนะครับผมซึ่งอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเต้นของหัวใจนั่นเองนะครับซึ่งโซนนี้จะเป็นโซนที่ดีมากๆผมเนี่ยจะออกกำลังกายโซนสองค่อนข้างบ่อยนะครับหลังจากที่ weight training เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมาเดินบนลู่วิ่งนะครับประมาณ สี่สิบห้า นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงโดยที่ออกเป็นโซนสองนั่นเองนะครับใครที่อยากจะดูแลสุขภาพหรือลดหุ่นแนะนำโซนที่สองครับโอเคครับมาต่อกันที่โซนที่สามนั่นเองนะครับซึ่งโซนนี้นะครับก็จะมีการเต้นของหัวใจจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครั้งต่อนาทีไม่เกินนี้นะครับซึ่งโซนนี้นะครับก็จะเป็นการออกกำลังกายในระดับปานกลางนะครับยกตัวอย่างเช่นจะเป็นการวิ่งจ๊อกกิ้งในสวนสาธารณะหรือวิ่งจ๊อกกิ้งบนลู่วิ่งแบบนี้นะครับผมคนส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะนะก็จะออกกำลังกายในโซนนี้กันค่อนข้างเยอะซึ่งโซนนี้นะครับก็จะออกกำลังกายนะครับก็จะมีการเผาผลาญเหงื่อ burn เหงื่อได้ค่อนข้างดีเลยใครที่วิ่งเป็นประจำวิ่งนานๆนะครับก็จะเห็นว่าเหงื่อเนี่ยท่วมเต็มตัวเลยนะครับซึ่งโซนนี้เนี่ยหลังจากที่มีการออกกำลังกายไปเสร็จแล้วนะครับก็จะมีอาจจะมีบ้างสำหรับการปวดเมื่อยนะครับเบาๆเต้นแอโรบิกแบบนี้นะครับผมแบบไม่เร็วไม่แรงมากก็จะทำให้ เราเนี่ยนะครับเพิ่มสมรรถภาพของร่างกายและก็เป็นพื้นฐานต่อยอดนะครับสำหรับนักกีฬานะครับได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งโซนสามจะเป็นโซนที่ดีมากๆโซนนี้นะครับจะเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายได้ดีมากๆนั่นเองนะครับใครที่อยากจะแข็งแรงเสริมสร้างร่างกายให้ดีขึ้นก็เหมาะโซนนี้มากๆครับผมซึ่งจะมีอัตราการใช้การเต้นของหัวใจนะครับจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมโอเคครับมาต่อโซนที่สี่กันนะครับผมซึ่งโซนนี้นะครับผมก็จะมีอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบสอง ครั้งต่อนาทีซึ่งจะมีการใช้อัตราของหัวใจอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมการออกกำลังกายก็จะเป็นการออกกำลังกายลักษณะแบบหนักนะครับจะเป็นนักกีฬานะครับผมหรือนักวิ่งมาราธอนแบบนี้นะครับที่จะเป็นการวิ่งเร็วนะครับผมการออกกำลังกายที่หนักๆนะครับมีความหอบนะอ่าจะออกกำลังกายแบบโซนเนี่ยมันจะมีความหอบพอสมควรเลยนะครับพูดได้เป็นคำๆหลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งโซนที่สี่นี้นะครับจะเหมาะสำหรับนักกีฬาจริงๆนะครับแล้วก็เพื่อเพิ่มความเป็นเลิศของร่างกายนะครับเพิ่มความฟิตนะครับเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายนะครับซึ่งโซนที่สี่เนี่ยครับก็จะเป็นของโซนนักกีฬานะครับผมสำหรับคนทั่วไปมือใหม่จะยังไม่ค่อยเหมาะสำหรับโซนนี้นะฮะถ้าเกิดว่าโซนหนึ่ง สอง สามอาจยังพอเป็นไปได้นะครับแต่ว่าโซนที่สี่เนี่ยครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับนักกีฬาจริงๆโอเคครับมาถึงโซนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือโซนที่ห้านั่นเองครับผมซึ่งโซนนี้นะครับก็จะมีการเต้นของหัวใจอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบครั้งต่อนาทีขึ้นไปนั่นเองนะครับจะเป็นการออกกำลังกายในลักษณะที่หนักมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับการวิ่งเร็วนะครับ speed เร็วเลยประมาณร้อยเมตรแล้ววิ่งฟิวไปเลยแล้วก็พักนะครับแบบนี้หรือว่าออกกำลังกายแบบ circuit training หรือออกกำลังกายแบบ Hiit ที่ผมได้แนะนำไปก่อนหน้านี้นะฮะก็จะเป็น Hiit High Intensity Interval Training เป็นการออกกำลังกายหนักสลับเบาทำเป็นยกๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเราออกกำลังกายแบบนี้นะครับก็จะเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายได้ดีมากๆแล้วร่างกายเนี่ยครับผมจะใช้พลังงานหลักจากน้ำตาลในเลือดนะฮะผมแบบเอามาเป็นพลังงานหนักเลยก็คือว่าออกกำลังกายแบบรุนแรงเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายที่ไม่บ่อยมากนะครับแล้วก็จะออกเสร็จเนี่ยจะทำให้หอบออกเสร็จปุ๊บแทบจะพูดไม่ออกเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งโซนนี้จะเหมาะสุดๆนะครับสำหรับความเป็นเลิศของร่างกายนะครับผมเหมือนการฝึก Hiit การฝึก circuit training การฝึกนักกีฬาทีมชาติแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีการใช้อัตราของหัวใจคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับคือใช้หัวใจเยอะมากนั่นเองใครอยากจะรู้ว่าคุณสามารถมีอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนั่นก็คือเอาสองร้อยยี่สิบครับลบด้วยอายุของตนเองครับอย่างเช่นปีนี้ผมอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับก็จะเอาสองร้อยยี่สิบลบด้วยยี่สิบเจ็ดนะครับเท่ากับว่าผมนะครับมีอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดนะครับอยู่ที่หนึ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครั้งต่อนาที แต่ว่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครั้งได้ไม่นานนะครับผมเพราะว่ามันเหนื่อยมากนะครับ แล้วว่าร่างกายเนี่ยต้องดึงพลังงานที่เป็นน้ำตาลมาใช้ในการออกกำลังกายแบบนั้นนะครับผมซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า โซนนะฮะโอเคก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเล็กน้อยนะครับผมสำหรับ Heart rate นะครับผมที่มีทั้งหมด ห้า โซนนะครับผมก็คือโซนที่ หนึ่ง และโซนที่ สอง ใครที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักนะฮะจะเหมาะกับโซนที่ หนึ่ง กับโซนที่ สอง มากนะครับ ออกกำลังกายแบบเบามากหรือเบาๆนะครับ การเดินนะครับผมเดินชันอะไรแบบนี้นะฮะก็จะเป็นโซนที่ หนึ่ง และโซนที่ สองสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มความแข็งแรงนะครับผมทำให้ร่างกายแข็งแรงดูแลสุขภาพแบบ healthy นะครับก็จะเป็นโซนที่สามนะครับผมก็จะเป็นการวิ่งจ๊อกกิ้งนะฮะในสวนสาธารณะนะครับอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับส่วนสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มสมรรถภาพร่างกายเป็นนักกีฬานะครับเพิ่มขีดจำกัดร่างกายให้แข็งแรงขึ้นฟิตขึ้นเก่งขึ้นนั่นเองก็คือโซนที่สี่และโซนที่ห้าเลยครับผมอย่างเช่นการวิ่งเร็วเป็นยกๆการฝึก Hiit นะครับก็จะเหมาะสำหรับโซนนี้มากๆนะครับก็จะเป็นทั้งหมดห้าโซนที่ผมนำมาแชร์แล้วก็แนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ฟังในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับเกี่ยวกับ Heart rate zone นะครับผมว่าเป็นพื้นฐานมีอะไรยังไงและมีประโยชน์อย่างไรบ้างก็เป็นข้อมูลดีๆให้กับคุณผู้ชมได้เข้าใจเกี่ยวกับ Heart rate zone กันยิ่งขึ้นนะครับผมวันนี้ถ้าเกิดว่าผมมีข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดที่มาแชร์ให้คุณผู้ชมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากมีคำถามหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพและการดูแลร่างกายนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับหากกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆและความรู้ดีๆของผมที่จะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ